เรื่องนี้นั้นก็ย้อนกลับไปเมื่อ2 ปีที่แล้ว เรานั้นได้ไปซื้อบ้านมาหลังหนึ่ง ซึ่งมันก็คือบ้านใหม่ไม่ใช่บ้านมือสอง เรานั้นอยู่กับ แฟนของเราแล้วก็มีแม่ด้วย พอเราแต่งงานแล้วก็ได้มีลูกก็คิดว่า จะสร้างห้องของเล่นให้กับลูก ก็เลยได้ไปคุยกับแฟนว่า คุณ ไหนๆของเล่นลูกก็เยอะ เรามาต่อเติมด้านข้างให้เป็นห้องของเล่นให้กับลูกดีกว่า แฟนเรานั้นก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะว่าห้องก็จะได้เป็นสัดเป็นส่วนด้วย แล้วก็เผื่อว่าในอนาคต ลูกจะต้องเรียนพิเศษจะได้มีห้องในการศึกษาเล่าเรียน ไม่รบกวนสมาธิจะได้ตั้งใจเรียนได้ง่ายขึ้น หลังจากที่ต่อเติม ห้องของเล่นให้กับลูกเสร็จ ต้องบอกว่าห้องนี้นั้นจะตั้งอยู่ตรงกับบันไดพอดี แล้วก็ระหว่างห้องของเล่นก็จะเป็นทางเดิน ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นห้องครัว ซึ่งเรานั้นก็ยังไม่ได้ติดแอร์ มีเพียงแค่พัดลมไอน้ำ แต่ด้วยกลัวว่าลูกนั้นจะร้อน ก็เลยได้ไปคุยกับแฟนว่าจะหาช่างนั้นให้มาติดแอร์ในห้องเล่น จะบอกว่าบังเอิญหรือไม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน คืออยู่ๆช่างที่เคยติดแอร์ในบ้านของเรานั้นก็ได้โทรมาหาแล้วก็บอกว่า คุณอาย ผมนั้นจะโทรมาบอกว่าถึงกำหนดเวลาที่จะต้องล้างแอร์แล้วนะครับ เราก็เลยบอกไปว่าได้พอดีเลยจะขอคำแนะนำเพื่อที่จะให้มาติดแอร์เพิ่มด้วย พอช่างมาถึงก็ได้ล้างแอร์เสร็จแล้วก็ได้คุยกันต่อในเรื่องของการที่จะติดตั้งแอร์ตัวใหม่ในห้องเล่นของลูก โดยช่างแอร์นั้นเสนอมาว่าคือเขานั้น มีแอร์ตัวใหม่อยู่หนึ่งตัว แต่มันก็เป็นแอร์มือสอง ราคาก็ 6,500 บาท จะเอาไหม ซึ่งเราก็มองว่ามันถูกมากๆเลย เพราะว่าปกติแล้วราคาของการซื้อแอร์นั้นจะต้องเป็นหลักหมื่น และบังเอิญว่าวันนั้นช่างก็ได้เอาแอร์ตัวนั้นติดรถมาด้วย ซึ่งไปดูสภาพแล้วก็ยังเป็นแอร์ที่ใหม่ เหมือนกับใช้ไม่กี่ครั้งแล้วก็ถอดออกมา ซึ่งช่างนั้นก็บอกอีกว่า เจ้าของแอร์เดิมนั้นใช้เพียงแค่3 เดือนแล้วก็ได้ขายทิ้ง เราเห็นดังนั้นเนื่องด้วยสภาพที่ใหม่ทุกอย่างนั้นเหมือนกับของใหม่หมดเลย ก็เลยตกลงที่จะเอา แล้วช่างก็ได้ติดตั้งให้เราเรียบร้อย ช่วง4 วันแรก ที่ลูกนั้นเข้าไปเล่นก็ยังไม่มีอะไร คราวนี้นั้นมันเป็นวันหยุด เราก็นั่งดูทีวีอยู่ ก็ได้สังเกตลูกไปด้วยโดยการมองผ่านกระจก ก็เห็นว่าลูกนั้นกำลังยื่นของเล่นให้กับใครก็ไม่รู้ แล้วก็พูดมาว่าอามไม่ให้ เอาของของอามคืนมา คือลูกของเรานั้นชื่อว่าอาม แล้วสักพักหนึ่งลูกก็ได้วิ่งออกมาแล้วก็โวยวายกับเราว่า แม่แม่พี่เขาจะเอาของเล่นของอาม อามไม่ให้เขาหรอก ตอนนั้นต้องบอกว่าลูกของเรานั้นอายุประมาณสัก 3-4 ขวบได้ เราก็เลยหันไปมองที่ห้องเล่นลูกแต่ก็ไม่เห็นใคร ก็เลยถามน้องอามว่า ลูกเล่นกับใครล่ะ ลูกก็ตอบมาแบบไม่ค่อยพอใจมากนัก คุณแม่ยังมาถามมากอีก อามนั้นไม่เล่นกับคุณแม่แล้ว แล้วน้องอามก็ได้เดินออกไป พอดีว่าวันนั้นเราก็ได้เข้าไปกวาดในห้องนั้นด้วย ทั้งที่ปิดหน้าต่างอยู่ตลอดแต่เราได้กลิ่นเหมือนกับน้ำอบผสมกับกลิ่นเหม็นสาบแบบแรงๆคือแรงมาก เราก็สงสัยว่ากลิ่นนั้นมันมาจากไหน ก็เลยได้ถามลูกว่า น้องอามเข้ามาเล่นไม่เหม็นบ้างเลยลูก ลูกก็บอกว่า ไม่เห็นจะได้กลิ่นอะไรเลยแม่ หลังจากนั้นเวลาที่ลูกของเราเข้าไปเล่นในห้องเล่นนั้น ลูกก็จะเหมือนว่าเล่นอยู่กับใครสักคนหนึ่ง มีอยู่วันหนึ่งพี่ชายนั้นก็ได้มาหาแล้วก็พาลูกสาวมาด้วย ลูกสาวของพี่ชายนั้นอยู่ๆก็ได้วิ่งออกมาหาเราแล้วก็บอกว่าอาไออาไอคือเรานั้นชื่อว่าอาย หลานเรียกว่าอาไอ โบนั้นไม่เล่นด้วยแล้วโบไม่เล่นกับน้องอามแล้ว ไอเราก็ถามว่าทำไมล่ะน้องอามแกล้งเหรอ น้องโบก็ตอบมาว่า น้องอามนั้นชวนโบเล่นหลอกผีเราก็ถามว่า เล่นยังไงล่ะ ตัวน้องโบก็ก้มหน้าทำให้ดู เอียงคอซ้ายทีขวาทีและน้องอามก็ถามโบว่าพี่โบคอหักไหม ทำไมน้องอามถึงเล่นพิเรนกับพี่แบบนี้ล่ะ น้องอามนั้นเอามาจากเพื่อนที่โรงเรียนใช่ไหม เรานั้นเดินไปดุน้องอาม อามไม่ได้ติดจากเพื่อนที่โรงเรียนนะ ก็พี่เขาชวนอามเล่น อามก็เล่นชวนพี่โบเล่น พี่ที่ไหน ก็นั่นไงพี่คนนั้นไง แล้วน้องอามก็ได้ชี้ไปที่ห้องของเล่น อามบอกว่าหลายรอบแล้วนะแม่ อามไม่อยากจะคุยกับแม่แล้ว ลูกนั้นตอบกลับมาด้วยอารมณ์ที่หงุดหงิดเป็นอย่างมาก คือพอพูดถึงพี่คนนั้นปั๊บ ลูกของเราก็จะมีอารมณ์เสียเหมือนไม่อยากจะคุยกับเรา แล้วก็มีอยู่วันหนึ่ง เราก็ได้ไปหาครูที่โรงเรียนเพื่อที่จะเอาขนมไปฝากกับคุณครู คุณครูก็บอกว่า คุณครูจะให้ดูอะไร คือน้องอามนั้นระบายสีรูปภาพที่เป็นรูปคน แล้วก็มันมีรูปสุนัขด้วย แต่ว่าน้องอาร์มนั้นเอาสีแดงไปตัดตรงที่คอ น้องอาร์มบอกว่าน้องอาร์มชอบสีนี้ เราเมื่อเห็นภาพดังนั้นก็คิดว่าน้องอาร์มนั้นคงจะไม่ปกติแล้ว ไม่รู้ว่าน้องอาร์มเป็นอะไร พอตกคืนนั้นเราก็ไม่ให้ลูกของเรานั้นเข้าไปเล่นในห้องเล่นเลย เรานั้นได้พาลูกขึ้นบ้าน กำลังที่จะนอน มันประมาณว่าสลึมสลือ ปรากฏดูเวลาก็ประมาณ5 ทุ่ม น้องอาร์มนั้นก็นอนดิ้นอยู่ที่ข้างหลังเราแล้วก็เขย่าเรา ปลุกให้เรานั้นตื่น น้องอาร์มนั้นพูดขึ้นมาว่า แม่ขึ้นมาเล่นหลอกผีกับอาร์มเดี๋ยวนี้ เราก็เลยได้ดุลูกไป ไม่ได้ดึกแล้วพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียน ลูกก็งอแงบอกว่าไม่เอาไม่เอา จะเล่นหลอกผี แล้วก็งอแงต่อไปจนตัวเองนั้นหลับไปเลย2 คืนผ่านมาหลังจากที่ น้องอาร์มนั้นชวนเล่นหลอกผีมันก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น พอเข้าคืนที่3ซึ่งคืนนั้นนั้นก็จะเป็นคืนวันพระ น้องอาร์มนั้นก็ได้เดินละเมอแล้วก็เปิดประตูเดินลงไปที่ชั้นล่างเอง เรานั้นไม่ได้ดึงตัวน้องอาร์มเอาไว้เพราะว่าเรานั้นอยากจะรู้ว่าน้องอาร์มจะ เดินไปไหน น้องอาร์มนั้นก็เดินไปแล้วก็น้ำตาไหลไปร้องไห้ไป เราก็ได้แต่เดินตามลงมา คืนนั้นเราก็ได้ปิดไฟด้านล่างไว้แต่เปิดไฟข้างบน แล้วไฟข้างบนมันก็ส่องลงไปข้างล่าง พอลูกของเราเดินมาเกือบจะถึงประตูห้องของเล่น คือไปถึงที่ตรงบันไดขั้นสุดท้าย เรานั้นก็ได้เห็นหน้าของผู้หญิงคนหนึ่ง แนบอยู่กับกระจกในห้องของเล่น กำลังมองว่าเมื่อไหร่ ลูกของเรานั้น จะเดินไปถึงเขา จังหวะนั้น เราจึงรีบเปิดไฟ วิ่งลงไปรีบดึงตัวลูกนั้นกลับมาแล้วก็โทรหาแฟน เล่าเรื่องที่เจอให้กับแฟนฟัง ทีแรกแฟนของเรานั้นก็ไม่ค่อยเชื่อแต่แฟนก็บอกว่าเอางี้เอางี้ เดี๋ยวเราติดกล้องวงจรปิดไว้ในห้องนั้นดีกว่า เอาให้มันรู้ดำรู้แดงไปเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น หลังจากนั้นก็ให้ช่างนั้นมาติดตั้งกล้องวงจรปิด ซึ่งวันนั้นมันก็จะเป็นวันศุกร์ เราก็จะต้องไปนอนที่บ้านของแม่เรา พอวันจันทร์เราก็เอาวิดีโอที่อัดไว้ไล่ๆดูกับพี่ที่ทำงาน เลื่อนๆไปเรื่อยๆจนไปถึงเวลาประมาณสัก ตีสอง กว่าๆได้ มันก็จะเห็นเป็นเงา เหมือนกับผู้หญิง กำลังลงมาจากแอร์แล้วก็กลับขึ้นไปข้างบน เป็นอยู่อย่างนี้แล้วก็ทุกคนเห็นเหมือนกันหมดทั้งออฟฟิศเลย พอตกเย็นของวันนั้น เราก็เลยได้ลางานเพื่อที่จะกลับไปที่บ้านแล้วก็คุยกับแฟนว่าจะรื้อแอร์ออก ยังไงก็ตัดสินใจเอาไว้แล้วว่าจะให้มันพังไปเลย แต่พอถอดออกมาสิ่งที่เห็นก็คือ ตรงที่เป็นตะแกรงมันมีเส้นผมและก็เศษหนังที่ติดกับเล็บ และก็เศษเล็บที่ติดอยู่ตรงนั้นเต็มไปหมด กลิ่นหอมที่เราได้กลิ่นก็น่าจะมาจากเส้นผมนี้นี่แหละ และกลิ่นที่เหม็นก็คงจะมาจากเล็บที่มันกำลังจะเน่า หลังจากนั้นเราก็ได้โทรไปหาช่างอีกคน มารื้อแอร์ตัวนี้นั้นออกไปแต่ช่างคนนี้บอกว่าจะซื้อแอร์ต่ออีกด้วย แต่เรานั้นไม่ได้บอกอะไรไป แค่บอกว่ารบกวนเอาไปทิ้งให้หน่อย แล้วเราก็ได้ไปซื้อแอร์ตัวใหม่มาติด หลังจากติดแอร์ใหม่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยช่างคนนี้ก็ได้เอาแอร์มือสองนั้นกลับไปไม่รู้ว่าจะเอาไปทิ้งหรือเปล่า หลังจากนั้นก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในบ้านอีกเลยทุกอย่างนั้นปกติดี หลังจากที่เอาแอร์ไปทิ้งได้ 2-3 วัน ลูกก็ถามเราว่า แม่พี่คนนั้นไปไหนแล้ว เราก็เลยบอกว่าพี่คนนั้นนั้นนิสัยไม่ดีก็เลยไล่ออกไปแล้ว พอผ่านไปอาทิตย์2อาทิตย์ลูกไม่ถามถึงพี่คนนั้นอีกเลย จนถึงทุกวันนี้เราก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นนั้นมาจากไหนเป็นใคร และที่สำคัญก็คือช่างที่เอาแอร์ตัวนั้นไป จะเอาไปใช้เองหรือว่าเอาไปติดให้กับบ้านคนอื่น หรือไม่ ก็เอาไปทิ้งไม่รู้ชะตากรรมหลังจากนั้นเลย